ก็มาขืนล่ำแทนโหลดซะ
มาดูค่ะวันนี้นางยักษ์เจอเพื่อนแล้วนะคะ
ไม่เฮ็ดแท้ ผู้เฮ็ดก็จะแม่นเฮ็ดคือกันจนตื่น พี่น้อง เซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้อง เป็นหยังนี่ นม
นมป้าแย่บ่คืออยู่หม้องเดียวนี่
เบิ่งนมนางยักษ์ได้ป่ะเนี่ย
บ่คืออยู่หม้องเดียวนี่
ปอมแปมเอ้ยมือใดเอื่อยบ่ว่างกูเลยตัวน้อง
ว้ายบ่เป็นหยังค่ะหนูใส่ชุดใดก็ได้ พักก่อน
เดี๋ยวไปสิเอาสูตรใหญ่ไว้ให้เด้อล่ะเด้อ
โอ้บ่เป็นหยังนะแย่เด้อ ใส่ไปโลด
อ๋อสมัครคือฉันเห็นเธอ ผมที่กูได้
บ่แย่ข้อยนึกภาพบ่ออกเลย
แม่นเอ้ยก็นึกภาพบ่ออกว่า
เจ้าสิใส่จั่ง
มันสิอยู่ตรงใดเพราะว่ามันเป็นสิ่งแม่นบ่ แล้วอันนี้มันสิเสียบหม้องใดเสียบใส่หม้องดากมันสิบ่
มันเป็นคือจั่งขนนกบ่ คล้ายกระบะคือจั่งขนนกบ่ เสียบกระบะ
มันต้องมีตัวลาก
อู้
พี่เก่งเขาใส่ยังไงเนี่ยชุดนางยักษ์เนี่ย
มันต้องมีกระบะไหม
แบกกระบะเหรอ
แบกจั่งใดมันมีหม้องใดแบก
สู้จะร้องเพลงกับเมื่อยแล้วสิได้แบกอยากขึ้นอยู่บ่ อยากพูดว่าฉันว่ามันต้องมีกระบะเธอเพราะว่ามันมี คันจังซี่บักคาจังวะฉันนั่งนี่ มันกระแทงดากฉันเลยเด้อเธอ เออมันเป็นเล็กท้องอันนี้แหละ
นั่งบ่ได้แล้ว จั่งใดก็นั่งบ่ได้ยามลุกลุกบ่ได้แท้
นักได้ลุกบ่ได้
คลิปพี่หมิวตกใจพี่น้องคิดยากแล้ว
ใส่
นี่ เธอเบิ่งแล้วมันเป็นสิ แต่เธอเบิ่งว่ามันเป็นยังไง
โอ้ยมันมีแนวเสียบลงไปแบบนี้อันนี้มันจะอยู่ข้างหลังคือมันจะเป็นคือกระบะเนี่ย
เสียบ
เนี่ยเราไม่มีของ
อ๋อมันมีแนวของ
นี่ดีอันเล็กอันเนี้ยที่เสียบลงไปคือ
ใช้บัตรกระบะมันอยู่ใส่แบบ
เป็นกระบะ แล้วมันก็จะมีแนวฮัดแนวแล้วก็
กระบะมันอยู่ไสบัดแม่
ตามจะกินข้างในหรือเปล่า
วันนี้มือนี่ใส่บ่เนี่ย
ใช่
เอามาก็สิบ่ได้ใส่
มีไส้ขึ้นแนวใด
เนาะ มันสิเข้าไปติ
ก็มึงกองกันอยู่กองกัน
เข้าหน้าหา เข้าข้างหน้า
เออว่าใส่ก็คืออยู่ ว่าเป็นสแกนออกมาจาก AI เอามาจน ผู้เดียวกันเลย
เป็นตาใส่ล้อลากแหมพี่หมิว
ถ้ารอลากนี่สิง่ายอยู่เนาะ
เนาะเจ้าสิย่างไปนำมัน
ฉันว่าฉันสิได้ใส่เพราะว่าฉันเพิ่นบ่แก่ เออ ฉันมีความรู้สึก
มาลุ้นกันค่ะพี่น้อง
เออ ล็อกใจเธอ
ว่ามื้อแลงยักษ์หมิวสิได้ใส่
น้ำตาพังย้อยมันบ่ได้พังย้อยย้อนพระเอกได้อตอนนี้
นะ
คิดหนัก
คิดหนัก
นางยักษ์จอยก็อย่าไปแปลกใจค่ะพี่น้องคะ
ปอมแปม
สามงาน
ปอมแปมไปยืนข้างๆด้วยลูก
โอ้ยใหญ่ อ๋อมีบทบาทนางยักษ์ก็ต้องใส่ทั้งคู่เอื้อยได้ใส่ห้องต้องใส่
เมื่อใดแย่ล่าขออนุญาตใส่ชุดหยังก็ได้ค่ะพี่น้องคะ บ่ได้เห็นดอกหนูบอกหนูว่าไม่วาสนาได้แบกหยังดอกหนูแบกว่าได้ กระดูกหนูนี่คือสิดังกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กแก๊กไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง
ปอมแปม อันยกแขนยักษ์กับแขนอีหลาดูลูก
มันยกไหนอยู่บน
ยกได้บ่โอ้ยแขนยักษ์บ่นี่ซ้ำ ปอมแปมหันหน้ามา
มันต้องมีแนวเชิด
ปอมแปมหันหน้ามา
เพื่อมีแนวเชิดได้นี่
ที่หลังด้วย
ซ้ำโตเลย
มือยักษ์กับหนาน้อง สู้
นมนางยักษ์ค่ะนม
มันจะได้ขึ้น
แบ่งมาให้หลานเนี่ย
มันผู้น้อยเนาะ
เอามันเห็นจังไหนล่ะ
มันจะกี่ทุ่มเลยเนี่ย
คนผู้น้อยหรือยักษ์ผู้ใหญ่
มันเป็นแนวเชิดบ่ แนวเชิดบ่
ฮะ
เป็นแนวเชิด
มันน่าจะมีตัวลากน่าจะมีตัว
น้ำตาพังยง
เดี๋ยวแยกว่ามัน
มันคือนางกวัก
คือจังพายเรือนี่แหม
มาพี่เด้อจ้ามาพี่เด้อ ยังไม่คิดว่าบอกเลยเอ้ยผู้ใดละสิ
เพื่อจะคิดภาพออกคือกันมื้อนี้
เอาพี่น้องคะขั้นรุ่น
ต้องถามผู้ปอผู้ปอให้ใส่มื้อนี้บ่
มาลุ้นกันนะมื้อแลงนี้นางยักษ์สิได้
แล้วมันจะขึ้นเวที
ใจบ่
ใส่บ่ค่ะ
ไม่อยากทำ
อันนี้ทีมงานกำลังเตรียมงาน
แต่ว่าเวทีเฮาน่ะคันบ่ได้แคบขึ้นบ่ได้
แม่น ต้องเอาไปใส่ที่เวที คุณหอเด้เป็นแนวไหนเนาะ
กระบะอยู่ไส
ไปถามผู้ก่อนผู้ก่อนดีวะ
ทุกคนสงสัยค่ะพี่น้องค่ะพี่หมิวสิใส่จั่งใด
นางยักษ์สงสัยว่าสิใส่ยักษ์จั่งใด
เดี๋ยวเราไปเงี้ยวก่อนนะทุกคนเราปวดเงี้ยวมากเลย
เอาไปดูบรรยากาศ
เราไปนะมาก่อนนะคะ เอาไปเอาของกันก่อน
ลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้อง เนี่ย
หัวแล้ว
มันคือในอยู่
แต่ว่ามันถึงเรื่องบ่ได้
มันสินี่มันสิ
มันสิออกเข้าประตูได้บ่ล่ะ ยักษ์น้อยกับยักษ์ใหญ่สงสัยว่า
อยากไงกำลังคิดหนักอยู่ กระช่างมันอยู่ถ่ายคลิป
จอยครับครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนคะอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเรามีความจริงจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
ค่ะ
ยักษ์ปวดเหี่ยวค่ะ
เอาเราจะเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
เชิญค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
แล้วเราก็จะรอนางยักษ์อยู่หน้าประตู
อันนี้มันแต่งตัว
นี่จะ บรรยากาศ
กินข้าวบ่ สิไปสั่งเลยนี่
ถ้าไพ่มานี่ก็มาแล้วเด้อจ้าทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศหลังห่านหลังนี้นะคะ เบิ่งบรรยากาศหลังเวทีก่อนจ้ะ แล้วก็ไปเบิ่ง ทีมงานของเราจ้ะ สวัสดีค่ะ
เข้าไปข้างในก้อนเข้าไปข้างใน เข้าดิ
มาพี่เปิดให้ ลิขสิทธิ์จ้ะทุกคน ทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์จ้ะ พระเอกเขม มาส่องพระเอกเขมนะ